หนึ่งและ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการเราสนับสนุนโดย
นะครับเครื่องดื่มน้ำนะครับ
กิสเตอร์
น้ำดื่มที่วางใจคุณนะครับอ้าว
เออ
วันนี้เนี่ยเข้าสู่
ที่คุณวางใจ
นี่คุณวางใจ
ที่วางใจคุณเลยนะ
ที่วางใจคุณ วันนี้เข้าสู่ช่วงที่สามแล้วของเรา
ค่ะ
เป็นคลิปที่สามของเรา
ค่ะ
อ่ะ แนะนำตัวก่อนเรามีสมาชิกสมาชิกใหม่อ่า
เพิ่มเข้ามา
มามาแนะนำนะครับคุณคือใครครับ
เจมส์จิใช่เลย
อ่าอ่าครับ เขาไม่พูดด้วยนะเอาใหม่ครับคุณคือใครครับช่วยออกเสียงนิดนึง
เออ
สวัสดีครับผมต้านินจาครับผม
เต้าเดนจาครับ ส่วนบอส่วนผมนะครับบอล โฟ
ส่วนฉันนะคะแซ่แซ่ค่ะ
ว้าวคนนี้ครับ
โบแว่นเตียครับผม
ว้า
เบียร์แม่ต่อ
ว ว้าว อะไรครับ
วันนี้เรามาร้องเพลง
เพลงอะไรครับ
แสงสุด ท้าย
ท้าย แสงสุดท้ายมา เริ่มมาดีกว่า
โดนแดดมาตั้งนานเพียงหนึ่งใจ
เย้
กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ
เออ
แหลมคม
ทิมทางจนมันแทบจะทนไม่ไหว
จนไม่ไหว พี่ต่อค่ะ
ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าความหวัง อะไรวะลืมเลย
ชีวิต ของเราเราจะทำให้มีความหมาย
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงไม่รัก
โอ้โอ้โอ้
เอาตัวได้เอาตัวได้
อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ
คือที่โลก
ล งทาง
ตามที่จิตความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย
เฮ้ย แต่ร้องผิดปะเนี่ย
เฮ้ย
ตั้งแต่ที่เคยท้องฟ้า
แซมั่วแซมัน
ไม่ เอา
ว่าไง
มาพี่
ใหม่เอา
ได้ได้
ก่อน
ใหม่เลย
ไปดีกว่า
แซไม่ไปไหนอะแซ แซไม่ข้ามไปไปไหนเนี่ยเออแซข้ามไปไหน
จริงเหรอ
คือเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรา
อะไร
คิดดูดิผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
ถูก
โดนถาโถมเลยอ่ะ ผิดแค่ท่อนเดียวถาโถมกันเลยอ่ะ
เมื่อ
เราไปเจอกันคลิปต่อไป
โอเค bye bye ครับเออ
แม่งมาตายอีกแล้ว
ตาย เออคือมาดูหน้าเขาครับหน้า
อ่ะใช้ใช้ผู้กำกับเราหน่อยผู้กำกับ
หน้าเนี่ย พุ่มกลับหน่อย
ผู้กำกับเราเต็มที่ไหน โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายพบกันใหม่นะครับที่นี่ที่ไหน
ดีพีโอ
ดีพียู สะพายรีสอร์ทค่ะปทุมธานี
บ๊ายบาย